อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับครูนีนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ วันนี้ก็เลยต้องมาเจอกับครูนีในห้องเรียนออนไลน์ วิชาการงานอาชีพ ชั้นป.6 ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียน ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียน วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เล่มนี้เลยค่ะ และเราก็มาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เรื่องที่นักเรียนจะเรียนในวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องการดูแลของใช้ในบ้าน ก็จะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่ 1 ทักษะการจัดการในการทำงาน หัวข้อที่ 2 มารยาทในการทำงานร่วมกัน หัวข้อที่ 3 การดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน หัวข้อที่ 4 การดูแลรักษาความสะอาดห้องต่างๆ ได้แก่ ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องรับแขก และห้องครัว และครูก็มีวิดีโอการสอนให้นักเรียนได้ดู ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน ดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการดูแลของใช้ในบ้าน เป้าหมายการเรียนรู้ อภิปรายแนวทางในการดูแลรักษาของใช้ในบ้าน ดูแลรักษาของใช้ในบ้านอย่างเป็นขั้นตอนตามลำดับที่วางแผนไว้ และประเมินทุกขั้นตอนเพื่อแก้ไขและปรับปรุงผลงาน ใช้ทักษะการจัดการในการทำงานและมีทักษะการทำงานร่วมกันในการดูแลรักษาของใช้ในบ้าน ปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงานร่วมกับครอบครัวและผู้อื่น และสุดท้ายนะคะ มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันจัดกลุ่มเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ มาดูว่าในบ้านเรามีห้องอะไรบ้าง ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องครัวนะคะมาดูอุปกรณ์ของเรา โอ้ยอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย นักเรียนสามารถจัดกลุ่มอุปกรณ์ได้ไหมคะว่าอุปกรณ์ไหนควรอยู่ในห้องนอนเริ่มที่ห้องนอนค่ะ ห้องนอนเราควรมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ ห้องนอนต้องมี เตียงนอนและหมอนนะคะ ต่อไปห้องน้ำ ห้องน้ำต้องมี ฝักบัว สุขภัณฑ์ ชักโครก ห้องนั่งเล่น ต้องมีโซฟา มีหมอนด้วยนะคะ และสุดท้ายห้องครัว มีหม้อหุงข้าว เครื่องปรุงรส และจานชาม เรามาดูในเรื่องของทักษะการจัดการในการทำงานนะคะ เราสามารถใช้ทักษะการจัดการในการทำงานบ้านอย่างเป็นขั้นตอนดังนี้ ตัวอย่าง การทำความสะอาดห้องน้ำโดยใช้ทักษะการจัดการ มาดูกันค่ะ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ ในการทำความสะอาดห้องน้ำ 1. สำรวจและวิเคราะห์งาน เราสำรวจก่อนเลยว่าเราจะทำความสะอาดห้องน้ำ ใครรับผิดชอบ ฉันและพี่สาวนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ แผ่นใยขัดห้องน้ำ แปรงพลาสติกขัดพื้นห้องน้ำ แปรงขัดสุขภัณฑ์ ถังน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำ ถุงมือยาง ต่อไป ต้องวางแผนนะคะ มาดูการวางแผนกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เคลื่อนย้าย เครื่องใช้ออกจากห้องน้ำก่อน แล้วทำความสะอาดเครื่องสุขภัณฑ์ เช่นอ่างล้างมือ โถส้วมให้สะอาด โดยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำ และแปรงขัด ต่อไปเราจะทำอะไรคะ ทำความสะอาดฝาผนังและพื้นห้องน้ำ โดยราดน้ำยาล้างห้องน้ำ และใช้แผ่นใยขัด ขัดที่ฝาผนัง และใช้แปรงพลาสติกขัดพื้นห้องน้ำ ขั้นตอนที่ 3 จัดวางเครื่องใช้ในห้องน้ำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราปฏิบัติงานแล้ว เราก็ต้องมาสรุปผลงานด้วยนะคะ พอสรุปผลงานเราก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมีข้อแก้ไขหรือข้อบกพร่องอย่างไรนะคะ เราก็ต้องแก้ไขข้อบกพร่องจนสำเร็จนะคะ ประโยชน์ของการใช้ทักษะการจัดการในการทำงาน ข้อ 1 เลย ทำให้เราทราบล่วงหน้าว่าต้องทำอะไรเมื่อใด และควรทำอะไรก่อนหรือหลัง 2. ทำให้แบ่งหน้าที่การทำงานได้อย่างเหมาะสม ทำงานที่รับผิดชอบได้ครบทุกรายการ และช่วยให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย 3. ทำให้เป็นคนมีความรับผิดชอบ มีเหตุผล มีความรอบคอบ 4. ใช้เวลาในการทำงานให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่า คราวนี้เรามาดูมารยาทในการทำงานร่วมกันนะคะ ว่าในการทำงานร่วมกันเราต้องมีมารยาทอะไรบ้าง 1. ต้องมีความตรงต่อเวลานะคะ มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย ต่อไป 2. แบ่งหน้าที่ในการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม ไม่เอาเปรียบผู้อื่นนะคะ เราทำนิดนึง คนอื่นทำเยอะๆ ไม่ได้นะคะ 3. ต้องตั้งใจใส่ใจรายละเอียด และกระตือรือร้นในการทำงาน 4. ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน กล่าวชื่นชมเพื่อนร่วมงานตามความเหมาะสมนะคะ 5. รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น แสดงความคิดเห็นในการทำงานอย่างเหตุผล เรามาดูการดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ 1เลยเครื่องเรือนที่ทำมาจากไม้พลาสติกหรือกระจก เช่นตู้เสื้อผ้า โต๊ะเก้าอี้ชั้นวางของ เราจะทำยังไงคะ 1เลยใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นออกก่อน ตามด้วยใช้ผ้าชุบน้ำบิดมาเช็ดจนสะอาดนะคะ หรือใช้น้ำยาทำความสะอาดสำหรับไม้หรือกระจก โดยทำตามคำแนะนำการใช้บนบรรจุภัณฑ์นะคะ การดูแลรักษาเครื่องเรือนที่ทำมาจากหนัง เช่นโซฟาหรือเก้าอี้ อย่างแรกเลย ใช้ไม้กวาด ขนไก่ปัดฝุ่นก่อนนะคะ แล้วใช้ผ้าชุบน้ำยาขัดเงา เช็ดให้ทั่ว ภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติก ล้างให้สะอาดด้วยน้ำยาล้างจานแล้วคว่ำให้แห้ง ถ้าภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมมีรูรั่ว ให้ใช้แผ่นอลูมิเนียมปะที่รอยรั่ว แล้วกดให้เรียบ การดูแลเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำงานเช่นจอบ เสียม เลื่อย กรรไกรนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วต้องทำความสะอาด เราจะไม่เก็บแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่พอเราไปขุดดินมา หรือว่าเราใช้งานอุปกรณ์มา แล้วเราเอาไปเก็บเลยนะคะ มันจะทำให้เป็นสนิมนะคะ เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย เช็ดให้แห้งนะคะ ถ้าเครื่องมือมีส่วนที่เป็นโลหะ ให้ชโลมน้ำมันจักรตรงส่วนที่เป็นโลหะเพื่อป้องกันการเกิดสนิม ถ้าชำรุดต้องซ่อมแซม ซ่อมแซมเราไม่สามารถซ่อมแซมเองได้นะคะ ต้องบอกผู้ปกครองนะ และเก็บเครื่องมือให้เป็นหมวดหมู่ แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เช่น ตู้เย็น โทรทัศน์ เตารีด พัดลม หม้อหุงข้าว เตาอบ กระติกน้ำร้อน 1 เลย ต้องตั้งห่างผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตร นักเรียนไปวัดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านตนเองนะคะว่าห่างจากผนังอย่างน้อย 15 เซนติเมตรหรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ระบายความร้อนด้านหลังเครื่องนะคะ 2 ใช้เสร็จต้องถอดปลั๊ก ยกเว้นตู้เย็นนะคะ เราไม่ถอดปลั๊กตู้เย็นนะคะ 3 เลือกขนาดเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เหมาะสมกับจำนวนสมาชิกในครอบครัว 4 ไม่ควรทำให้ก้นหม้อตัวในของหม้อหุงข้าวไฟฟ้าบุบ เพราะจะทำให้ข้าวสุกช้า และเปลืองไฟ การดูแลรักษาความสะอาดห้องนอนนะคะ มีดังนี้ นักเรียนทำความสะอาดห้องนอน นักเรียนจะทำอะไรก่อนนะคะมาดูกัน 1 เลยถอดปลอกหมอน ปลอกผ้าห่ม และผ้าปูที่นอนไปซัก 2 นำเครื่องนอนไปตากแดดนะคะ 3 ปัดฝุ่นจากบนลงล่างนะคะ ก็คือปัดที่เพดานก่อนมาที่ผนัง แล้วก็ที่พื้นนะคะ พอปัดฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ เช็ดหน้าต่างมุ้งลวดและประตู เช็ดหัวเตียง ขอบเตียงและใต้เตียง ทำความสะอาดพรมนะคะ กวาดและถูห้อง จัดชั้นวางของ ชั้นวางหนังสือและหัวเตียงให้เรียบร้อย นำเครื่องนอนที่ตากแดดไว้มาจัดเข้าที่เดิมนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปให้นักเรียนดูนะคะ เกี่ยวกับการจัดการห้องนอนให้ปราศจากไรฝุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันด้วยว่าไรฝุ่นคืออะไรแล้วก็มีอันตรายอย่างไรนะคะ เราดูความรู้เสริมก่อนนะคะ หากในห้องนอนมีผ้าม่านควรถอดไปซักเป็นอันดับแรกนะคะ หรือห้องนอนใดที่ใช้มู่ลี่ ควรนำไปล้างน้ำก่อน แล้วนำไปตากแดด เพื่อม่านจะได้แห้งพอดีหลังจากทำความสะอาดห้องนอนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอที่คุณครูบอกไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาเรามาดูกัน เพียงเท่านี้ห้องนอนของนักเรียนก็จะปราศจากไรฝุ่นกันแล้วนะคะ ต่อมานะคะเรามาดู การดูแลรักษาความสะอาดห้องน้ำนะคะ ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง ห้องน้ำ 1 ย้ายของก่อนนะคะ 2 ราดน้ำยาทำความสะอาดลงในโถสุขภัณฑ์แล้วปิดฝาทิ้งไว้ 3 เช็ดกระจก และขัดผนังห้องน้ำ 4 ล้างอ่างล้างหน้าและบริเวณเคาน์เตอร์ 5 ทำความสะอาดด้านนอกโถสุขภัณฑ์ 6 ขัดโถสุขภัณฑ์ 7 ขัดพื้นห้องน้ำ 8 ทิ้งสิ่งของในห้องน้ำที่ไม่ใช้แล้ว อย่างเช่นแปรงสีฟันเก่า นักเรียนรู้ไหมคะว่าแปรงสีฟันมีอายุการใช้นานแค่ไหน แปรงสีฟันเราใช้กันแค่ 3 เดือนนะคะ เราจะเปลี่ยนแปรงทุกๆ 3 เดือน 9 จัดของที่ยังใช้อยู่เข้าที่ให้เรียบร้อย อันนี้เรามาดูนะคะ ความรู้เสริมหากไม่อยากเสี่ยงอันตรายกับสารเคมี ให้ลองผสมผงฟู 1 ช้อนโต๊ะ กับน้ำส้มสายชูและน้ำเปล่าในอัตราส่วน 75:25 พูดง่ายๆก็คือ 3:1 นั่นเองนะคะ จะสามารถใช้ทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์ได้ดีไม่แพ้น้ำยาทำความสะอาดจากเคมีเลยค่ะ การดูแลรักษาความสะอาดห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ 1 เลยทำความสะอาดจากที่สูงก่อน ฝ้าเพดาน กำแพง 2 ปัดหรือเช็ดฝุ่นที่ตู้โต๊ะหรือโซฟาก่อน เพื่อให้ฝุ่นหรือเศษฝุ่นผง ปลิวลงมาที่พื้นแล้วจึงกวาดเก็บเศษผงภายหลัง 3 ทำความสะอาดพื้นห้องโดยการกวาดและถูพื้น 4 นำพรมเช็ดเท้าไปทำความสะอาดโดยการดูดฝุ่น แล้วตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรค 5 หากมีมุ้งลวดหรือผ้าม่านควรถอดออกมาซัก หรือล้างให้สะอาดแล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทก่อน นำมาติดตั้งใหม่ ความรู้เสริมนะคะ ในกรณีที่ถอดผ้าม่านออกไปซักไม่ได้ ควรใช้เครื่องดูดฝุ่นในการกำจัดฝุ่นออก เพราะผ้าม่านเป็นแหล่งสะสมไรฝุ่นจำนวนมาก ซึ่งก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้ได้ ห้องครัว เรามาดูห้องครัวห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ว่าเราทำความสะอาดอย่างไร 1. ปัดกวาดฝุ่นที่เพดานและฝาผนังห้องจากบนลงล่าง 2. ทำความสะอาดเตาด้วยฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานและน้ำอุ่น 3. ทำความสะอาดเคาน์เตอร์ครัว 4. ทำความสะอาดตู้เย็น คัดแยกอาหารเน่าเสียออก 5. ขจัดคราบบริเวณอ่างล้างจาน 6. กวาดและถูพื้นด้วยน้ำยาทำความสะอาด ความรู้เสริมนะคะ เราสามารถกำจัดกลิ่นอับ ในและคราบในไมโครเวฟได้ง่ายๆ ด้วยการบีบน้ำมะนาวผสมน้ำเปล่า แล้วนำไปอุ่นในไมโครเวฟด้วยอุณหภูมิสูงสุด 1 นาที จากนั้นใช้ฟองน้ำเช็ดคราบเปื้อนให้หมดจดนะคะ จากที่ได้ฟังมานะคะ จะเห็นว่าการดูแลรักษาความสะอาดในแต่ละห้อง ไม่ได้ยากเลยนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ย ลองทำกับบ้านของตัวเองนะคะ เพื่อที่บ้านเราเนี่ย จะได้สะอาดนะคะ ถูกสุขลักษณะ แล้วยิ่งเฉพาะในช่วงโควิดแบบนี้ด้วยนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ย รักษาความสะอาด และที่สำคัญเราไปไหนกลับมาบ้านให้เราล้างมือก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ
หลังจากที่นักเรียนดูวิดีโอเรื่องการดูแลของใช้ในบ้านจบแล้วนะคะ ครูหวังว่านักเรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ยิ่งสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้นะคะ นักเรียนจะต้องรักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้นักเรียนทำใบงานหน้า 11 12 13 และหน้า 15 ทำลงในหนังสือเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ครูก็ขอฝากดูแลรักษาสุขภาพของนักเรียนด้วยนะคะ กินของร้อนล้างมือบ่อยๆ ออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ครูก็ขอจบคลิปการสอนแค่นี้ ไว้เจอกับคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ